เจ้าพ่อแม่พี่น้องมามากินข้าวต้วยกันวันนี้ปลาทูเค็มก็คือปลาทูมันทรงเครื่องนะเจ้า มากินข้าวต้วยกันเน้อพ่อแม่พี่น้องเน้อวันนี้ก็อุ่นข้าวเย็น <laughs> วันนี้ข้าวเหนียว มากินข้าวต้วยกันเจ้าพ่อแม่พี่น้อง
กินบะค่อนก้อมด้วยกันเจ้า
อันนี้ จะมีหอมแดง มีพริก มีมะเขือส้ม มีต้นหอมผักชี เอาอันหอมแดงกับมะเขือส้มมาเจ้ามาผัดรวมกัน ทอดทอดปลาเหี่ยก่อน ปลาทูเค็มปลาทูมันเนี่ยทอดเหี่ยก่อนนะเจ้า แล้วก็ผัด เจียว เจียวหอมแดงกระเทียม แล้วก็ต้นหอมใส่ทีหลังแล้วก็อย่างก็มะเขือส้มเจ้าแค่เนี้ยมีอย่างใส่ซอสเหี่ย
ขยะ
แค่นี้ก็อร่อยแล้วเจ้าพ่อแม่พี่น้อง เขือเข้ากันเน้อ หำบึดจะแกง บะค่อนก้อม มาลุมนั่นเองตอนเย็นๆ ตอนนี้กินอาหารง่ายๆก่อน
เนาะ
บ่ได้ใส่มะเขือส้มมาล้ำนะจ๊ะ บ่ว่าให้ใส่มะเขือส้มเลย อันนี้ถ้วยขอบอันนี้ไว้ ขอบข้าวนึ่งมันจะเย็นเจ้า ฮ้อนพ่อแม่พี่น้อง เปิดน้ำให้กัน ฮ้อนพ่อแม่พี่น้องที่ไหนฮ้อนห้องนี่เม่นมาบอกกันเนาะ ฮ้อนขนาดเจ้า
ฮ้อนทุกที่
ลำปาง วันนี้ สามสิบเจ็ดองศา
เกินกว่านั้นก็
ตอนนี้นะแต่ตอนบ่ายบ่ฮู้เจ้าตอนบ่ายน่าจะเป็นสี่สิบองศาพุ่นนะฮ้อน ลำปางเป็นแอ่งกระทะ
ยาวไปอ่ะ
ตอนเย็นตอนเย็นจะแกงนี่เจ้าแกงมะลุม ใส่ปลาแห้ง แกงมะลุมมาตุ้ม อืม ปลาทูเค็มเจ้า ปลาทูมันนี่แหละ อืมมันจะปลาทูเค็มถ้าปลาทูเค็มมันจะเค็ม อันนี้มันเป็นปลาทูมัน เวลาเรามาทำปลาทูทรงเครื่องเนี่ยจะอร่อย ใส่หอมแดงนักๆก็พอแม่พี่น้อง ใส่หอมแดงเยอะๆ ต้นหอมผักชี อืม
เงาบ่ได้
ใครชอบพริกใส่พริกแดงเข้าไป หั่นพริกแดง เนี่ยพริกขี้หนูเนี่ยนะ ซอยใส่เข้าไป อันนี้คุณหมอห้ามเดี๋ยวบ่ให้กินพริกเยอะละ เพราะว่าตอนป่วยเป็นมะเร็ง มีการฉายแสงทำให้ลำไส้มันบอบบาง พอกินพริกเข้าไปมันจะเจ็บท้องพ่อแม่พี่น้อง ใครชอบพริกตามใจฉันนะเจ้าเนาะ ชอบมะเขือส้มก็ตามใจฉัน ชอบหอมแดงก็ตามใจฉัน
อืม
ชอบต้นหอมผักชีก็ตามใจฉัน ใส่เข้าไป ใส่ซอสซีอิ๊วอะ ซอสน้ำมันหงมันหอย ใครชอบอะหยังก็ใส่ไปนะเจ้า
อืม
น้ำห้อง ยังห้อง กินข้าวแล้วก็ยังห้องอยู่ ข้าวเหนียวติดมือ แม่พี่น้องกินข้าวได้ยังเจ้า ดูแล้ว กดติดตาม ขอบคุณนะเจ้า ดูแล้วคอมเมนต์มาพ่องนะเจ้าเด้อพ่อแม่พี่น้อง อยากให้แม่เจ้านางทำกับข้าวอะหยังที่มัน ที่แม่เจ้านางทำ ทำได้ก็จะทำให้นะเจ้า แม่เจ้านางจะเน้นปลา ชอบกินปลา หมูบ่ได้เน้นนะเจ้า เพราะบ่ได้กินหมูเนาะ บ่ได้เป็นอิสลาม กินกับข้าวสวยก็ล้ำเลยเจ้าพ่อแม่พี่น้อง พอดีข้าวนึ่งมันเหลือ ก็เลยเอามาอุ่นเสียดายมัน ทำนากับจ่างพ่อแม่พี่น้องเนาะ กินข้าวที่เปิ้นเฮาซื้อมา เอามาอุ่น เสียดายเจ้าที่นี่
ขามัน เออ
ไปก่อนเนอะพ่อแม่พี่น้องแฮมเบิดจะมาเจอกันแฮมครั้งหนึ่ง แกง มะลุมกับแกงบะค่อนก้อมนะเจ้า ใส่ปลาแห้งมาปากันเจ้า สวัสดีเจ้า บ๊ายบาย